สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีธนูและ ธนู สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาที่ believer69 ซึ่งจะมีค่าครู สามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องแอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับ ขออภัยนิดนึงนะครับ เสียงจะ ไม่ค่อยเสถียรสักเท่าไหร่นะครับ พอดีเป็นหวัดนิดนึงนะก็เลยเสียงมันบางทีมันหายใจไม่ทันนะครับ ประมาณนี้ ทีนี้ จะบอกว่าโปรโมชั่นก็ไม่ใช่เพราะว่าราคาจะเท่าเดิม แต่ว่าผมจะแถมให้แล้วกันนะครับ เรื่องของตั้งดวงจีนให้นะครับ ถามว่าทำไมต้อง คือดูดวงส่วนตัวแล้วจะแถม การตั้งดวงจีนให้เอาไว้ดูสลับในแต่ละปีในการชงไม่ชงเนี่ยครับเพราะบางคนคิดว่าอ๋อปีนี้ไม่ได้เกิดปีละกา ปีหน้าก็ไม่ได้เกิดหมายว่าปีหน้าก็ไม่ได้ชงนะปีนี้ก็ไม่ชง แต่อย่าลืมนะครับ หลายคนคงไม่ทราบว่า นักกษัตริย์ไม่ใช่มีแค่ปีเท่านั้นนะครับ และมีธาตุด้วยนะมีธาตุข้างบน ตัวนักกษัตริย์อยู่ข้างล่างนะครับ ผมเคยพูดไปแล้วในช่วง ตรุษจีนใช่ไหมครับคลิปของตรุษจีนเนาะถึงจะมาไม่ถึงยังมาไม่ถึงแต่ว่าผมทำไว้ก่อนเพื่อที่ทุกคนจะได้เตรียมรับไว้นะครับ ก็หมายความว่าใครดีที่สุดใครร้ายที่สุดอะไรประมาณนี้ครับ บางทีถูกชงด้วยเดือนถ้าถูกชน นะครับ หมายความว่าคุณจะต้องตกงานย้ายงานเป็นงานอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ส่วนถ้าชงดิถีหรือวันวันเนี่ยดูยากต้องไปดูปฏิทิน100 ปี หรือตั้งดวงนะครับ ง่ายกว่า ทีนี้สุดท้ายนะครับก็คือเวลาเนี่ยลืมบอกไปว่าใครเกิดเดือนกันยายนปีนี้ชงเดือนก็คือตกงานย้ายงานเป็นงานครับใครที่เกิดในเวลา 5 โมงเย็นถึง 6 โมงเย็นของทุกๆวันนะครับ คุณก็โดนชงอีกแล้วนะครับ บุตรบริวารนะครับ เข้าเข้าออกออกนะ บุตรของเราจะได้ไป เรียนต่างถิ่นแดนไกลนะครับ ประมาณนี้โอเค จบนะครับ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไป ทีนี้ใครสนใจก็แอดไลน์ดีมาถามค่าครูได้แล้วกันครับ ทีนี้ สำหรับคนราศีธนูและลัคนาธนูนะครับ เดือนนี้เป็นเดือนกุมภาพันธ์ 2566 นะครับ พยากรณ์นะ เดือนแห่งความรักนั่นเองนะครับ ก็วาเลนไทน์ก็ว่ากันไปเนาะเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเป็นกราฟิกหน้านะครับ อันนี้กราฟิกเอาไว้เป็นปกคลิปเฉยๆนะครับ โอเคนะครับ มาเป็น ปกคลิปไม่ใช่ มาเป็นกราฟิกนี้นะครับ ผู้ที่เกิดในราศีธนูดูจากด้านล่างตรงนี้ ใครที่เกิดลัคนาธนูดูได้จาก จุดตนุตรงนี้นะครับ คือสีขาวลอลิงบรรอากาศนั่นเองนะครับ โอเค ทีนี้ นะครับในเดือนกุมภาพันธ์ 2566 นี้มีการโคจรโยกย้ายราศีทั้งหมด 3 ดวงน้อยมากๆ แต่มีนัยสำคัญคือดาวพุธนั้นย้ายราศี2รอบ ก็คือเปิดหัวปิดท้ายนั่นเองนะครับ โอเค เรามาดูดาวประจำตัวกันก่อนนะครับ ก็คือดาวพฤหัสบดีของคนราศีธนูลัคนาธนู ตอนนี้กำลังโคจรอยู่ในราศีมีน ซึ่งอยู่ในเกณฑ์ลัคนานะครับ และตำแหน่งเกษตรก็ถือว่าปังมาก และตอนนี้เดินดีปกติแล้วด้วยนะครับ มาสักพักหนึ่งแล้วเนาะ ในเดือนธันวานะครับกลางเดือนธันวาเป็นต้นไปก็ถือว่าประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะครับ ที่ดาวพฤหัสบดีเดินดีแล้วนะครับ ก็ถือว่า มั่นคงในความมั่นหมายว่ามั่นคงในตัวตนในความคิดนะครับมีศักยภาพมีความมั่นคงนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสบดีในเดือนพันธุจึงหมายความว่าพันธุแปลว่าความมั่นคงนะครับแปลว่าครอบครัวหมายถึงว่า ตอนที่ดาวพฤหัสบดีอยู่ตรงตำแหน่งนี้นะครับยกเว้นถอยหลังนะหมายความว่าเดินดีปกติเนี่ยนะครับก็จะมีครอบครัวนะครับบางคนอยากได้ครอบครัวก็จะมีครอบครัว อยากแต่งงานก็ได้แต่งงานอย่างเงี้ยครับอยากมีคู่ก็ได้มีคู่นะครับถือว่ามันเป็นช่วงที่ดีแล้วเราอยากจะยกระดับฐานะขึ้นมานะครับแต่จงจำไว้ว่ากลับไปดูในพื้นดวงก่อนว่าเรามีดาวร้ายอยู่ในราศีพันธุไหมแล้วก็อยู่ในเรือนกัมมะหรือเปล่าเพราะมันเล็งกันนะครับอย่างเช่นใครมีดาว เสาร์ราหูมฤตยูที่เนี่ยมันเล็งครับมันไม่ดีทั้งนั้นเลยนะครับแปลว่าบางทีอาจจะได้ช้าได้ยากนะครับแต่ก็ได้แต่อีกประเภทหนึ่งคือไม่ได้เลยก็มีนะครับดังนั้นเนี่ยเราต้องดูก่อนว่าเกณฑ์ที่สำคัญมันเป็นอะไรบ้างแต่ว่าคุณจะมั่นคงช้าบอกเลยนะเพราะดาวพฤหัสบดีได้เกณฑ์ดาวเสาร์นะครับดังนั้นเนี่ยจึงหมายความว่า แต่ยืนตำแหน่งโยกก็คือให้ผลที่ดีแต่มันเป็นเกณฑ์ดาวเสาร์จึงหมายความว่าล่าช้าได้นะแต่ล่าช้าโอเคไหมนะเพราะเสาร์กับพฤหัสเนี่ยเป็นคู่ อะไรคู่พระคู่โจรก็หมายถึงว่า เสียก่อนแล้วดีทีหลังเหมือนกันนะครับเหมือนกับ พระกับโจรเจอกันแล้วพระกล่อมให้โจรกลับใจนั่นแหละกว่าจะกลับใจได้ก็คือวิถีทางมันไม่เหมือนกันนะถูกปะนั่นแหละก็คือช้าเหมือนกันแต่มันก็ได้โอเคไหม ผมว่ามาช้าดีกว่าไม่มานะโอเคไหม คือเราเลือกไม่ได้นี่คือฟ้ากำหนดจำไว้ว่าฟ้ากำหนดเราเปลี่ยนเรามีหน้าที่เดียวคือการเปลี่ยนแปลงเท่านั้นนะครับหลบเลี่ยงให้ได้แค่นั้นเองประมาณนี้เหมือนฝนตกเอาพูดง่ายๆฝนตกเราก็หนีฝนเข้าร่มก็คือจบถูกไหมครับนี่แหละก็คือการแก้ไขนะครับประมาณนี้ทีนี้ดาวประจำตัวดาวพฤหัสบดีใช่ไหมครับเดี๋ยวจะดูกลุ่มกับดาวศุกร์นะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ ดาวพันธุเป็นเกษตรโอเคจบนะครับเพราะมาจากสองเจ้าเดือนนี้ความคิดความอ่านมันดีมากนะครับในช่วงนี้นะ แต่ดาวพฤหัสบดีกำลังจะเดินหน้าแล้วในราศีปุตตะในราศีเมษใช่ไหมครับในช่วงวันที่ประมาณ17 เมษายนนะครับ2566 นี้แล้วนะครับ แต่ว่ามันเกินผังที่เราพูดถึง ไตรมาสแรกแล้วใช่ไหมครับแต่ผมแถมให้นิดนึงว่ามันยาวประมาณนั้นนะครับก็คือเมษาแน่นอนนะครับก็เดี๋ยว เขาเรียกว่าอะไรจะออกจากการควบคุมของเกณฑ์ดาวเสาร์แล้ว หรือไม่ก็ไม่นะครับดาวเสาร์ยังเกาะติดดาวพฤหัสบดีไม่ห่างเลยนะครับ บอกไว้ก่อนเดี๋ยวดาวเสาร์จะย้ายไป1 มีนาในเดือนสาชาค่อยว่ากันนะครับโอเคแค่นี้ก่อนทีนี้เรามาดูอันนี้สปอยน้ำจิ้มไปนิดนึงนะครับเราไปดูดาวดวงแรกที่จะย้ายราศี ในเดือนกุมภาพันธ์ก็คือ ดาวพุธวันที่5 กุมภาพันธ์ 66 ในราศีมังกรตอนนั้นน่ะเขาถอยหลัง กุม ลัคนาอยู่นะครับคือหมายถึงว่าดาวพุธกุมลัคอ่ะแล้วมันเป็นประด้วยแล้วมันก็ถอยหลังด้วยกลายว่าการติดต่อการสื่อสารหัวแบงค์เลยครับสำหรับคนราศีธนูนะมันคิดไม่ออกบอกไม่ถูกมันตื้อๆการ connection การพูดกันสื่อสารใดๆก็ไม่เป็นผลเพราะว่ามันล่าช้านะครับจำไว้ว่าการถอยหลังคือความล่าช้าอีกดาวดวงหนึ่งก็คือดาวอังคารถอยหลังในอดีตแล้วมันล่าช้าแล้วมันปัญหามันยืดเยื้อแล้วดาวพุธเป็นดาวแห่งการเอาตัวรอดก็ไม่ได้ช่วยส่งผลให้คุณด้วยเพราะมันกุมรักของคุณแปลว่าสมองมัน blank มันคิดไม่ได้นะครับมันตื้อไปหมดนะครับแต่เดี๋ยวจะดีแล้วนะครับเพราะดาวพุธย้ายที่5กุมภาพันธ์66เนาะนะครับแต่ที่พูดอยู่มันเป็นเดือนมกราคมถูกไหมก็ต้องทนอีกนิดนึงนะครับดาวอังคารก็จะเดินดีแล้วในเดือนหน้านะครับเพราะดาวอังคารเวลาถอยมันถอยนานแต่โชคดีนะปีนี้ถอยไม่นานนะครับถือว่าดีไปนะครับประมาณนี้ รู้สึกว่าดาวอังคารเนี่ยจะถอยครั้งหนึ่งเนี่ย4ปี4ปีถอยครั้งหนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าโอเคมันถอยแค่ประมาณ4เดือนเองก็ไม่ได้เยอะมากมายถูกปะ4ปีถอย4เดือนนะมันก็ถือว่าโอเคอยู่ถูกไหมครับโอเคเรามาดูกันต่อนะครับ ดาวพุธเนี่ยนะครับย้ายเข้าสู่ราศีมังกรวันที่5กุมภาพันธ์66เจอดาวเสาร์บางคนถามว่าอาจารย์ดาวพุธไปเจอดาวเสาร์มันจะดีไหมมันจะร้ายหรือเปล่าไม่ครับดีดาวพุธเนี่ยเจอกับดาวเสาร์ดีเดี๋ยวอธิบายให้ฟังอย่างนี้บางคนอาจจะคิดว่าดาวเสาร์เป็นเพื่อนเกอกับดาวราหูเป็นคู่มิตรใหญ่นะครับแต่อย่าลืมว่าดาวพุธมันถูกกับดาวเสาร์ด้วยนะครับมันเป็นคู่สมพลเมื่อกี้เป็นคู่มิตรอันนี้เป็นคู่สมพลคู่สมพลคืออะไรหลายคนจะไม่ค่อยทราบเพราะมันเป็นขั้นสูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับนอกจากคำว่าคู่มิตรนะครับก็คือคู่สมพลก็คือการรวมพลังกันให้เกิดความเข้มแข็งดาวเสาร์มีกำลัง10ดาวพุธมีกำลัง17นะครับบวกกันเป็น27พอดีนะครับกลายเป็นว่าเนี่ยก็คือดาวทุกดวงเนี่ยจะจับคู่กันได้หมดเลยนะครับแต่ยกเว้นบางดาวนะครับอย่างเช่นดาวอาทิตย์เนี่ยมีกำลัง6ส่วนดาวศุกร์มีกำลัง21นะครับบวกกันก็เป็น27เหมือนเดิมนะครับดาว จันทร์มีกำลัง15ดาวราหูเนี่ย มีกำลัง12นะครับบวกกันก็ได้27นะครับประมาณนี้โอเคทีนี้ มันหมายถึงการรวมพลังกันทีนี้ดาวเสาร์กับดาวพุธมันแปลว่าอะไรแปลว่าการวางแผนโครงการระยะยาวในเรือนการเงินแปลว่า เดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนแรกคือหมายถึงว่าแรกๆอ่ะแรกๆของต้นปี66ใช่ปะมันเพิ่งผ่านมาแค่ เดือนเดียวคือจำไว้นะครับวางแผนตอนช่วงหลังวันที่5กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะอย่าวางแผนก่อนนะเพราะดาวพุธยังอยู่ในราศีธนูเพราะเรายังไม่รู้ว่าเขาเดินดีหรือยังนะครับเพราะมันแบบว่ามันยังคิดไม่ได้มันอาจจะวางแผนคาดการผิดได้นะครับต้องรอให้เข้าสู่ดาวเสาร์ก่อนแล้วดาวพุธกับดาวเสาร์มันจะช่วยกันเอง ดาวเสาร์เนี่ยมันขี้ระแวงมันไม่ค่อยเดินครึ่งบอกว่าดาวเสาร์เดินช้าถูกไหมครับแต่พอดาวพุธมาเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นเสือติดปีกอย่างเช่นดาวเสาร์เนี่ยเดินช้าใช่ไหมหวาดระแวงแต่ดาวพุธมันขี้สังเกตพอสังเกตมากปุ๊บรู้เร็วทันนะครับดาวพุธเนี่ยเป็นดาวที่หมายถึงว่า เป็นคนที่ฉลาดนะครับเป็นคนเฉลียวนะครับเป็นคนเฉลียวแต่ดาวพฤหัสบดีคือฉลาดนะ พระพุธคือเฉลียวมันเฉลียวก่อนมันครึ่งนึงมันค่อยฉลาดเข้าใจไหมครับ ทีนี้พอดาวพุธมันเร็ว1เดือนย้าย1ราศีแต่ดาวเสาร์2ปีครึ่ง ต่อ1ราศีถูกไหมครับพอมันรวมกันปุ๊บเนี่ยดาวพุธจะหาข้อมูลมาให้เอาเธอเดินสีเร็วๆเร็วๆตามมาตามมานี่ครับดาวพุธก็จะเบาลงไม่เดินเร็วเกินไปดาวเสาร์ก็จะเดินเร็วขึ้นไม่ช้าจนเกินไปเห็นไหมครับพอมารวมกันแล้วมัน balance นั่นแหละนี่คือคู่สมพลที่ดีมากนะครับว่าของการเรื่องการเงินแล้วคุณจะดีไปตลอดทั้งปีเลยโอเคไหมนะครับถ้าใครไม่วางแผนอาจอย่าลืมนะวางแผนแล้วต้องทำด้วยนะบางคนว่าอาจารย์ให้วางแผนแล้วก็จบนอนสบายไม่ใช่ครับไม่คุณจะไม่ดีนะครับโอเคไหมโอ้ทีนี้ มันอาจจะแบบว่าได้เงินก้อนด้วยนะไอ้ดาวเสาร์เนี่ยมันแปลว่าการเงินที่มีเงินก้อนแต่มันเป็นพินทุบาทเพราะว่าได้เกณฑ์ดาวเสาร์ด้วยมันหมายความว่า ช้านิดนึงแต่วางแผนยังไงวางแผนไปแล้วยังไงก็ต้องได้แน่นอนนะครับประมาณนี้ทีนี้เรามาดูดาวดวงลืมบอกไปว่าดาวพุธมาจากเจ้าเรือนกัมมะกัมมะกรุมพะทำงานแล้วได้เงินถูกไหมครับวางแผนเรื่องการเงินดีๆแล้วการงานแล้วจะทำให้เกิดเงินอีกทีหนึ่ง มาจากเจ้าเรือนปัตตนิด้วยเพศตรงข้ามเพศตรงข้ามหรือคนตรงข้ามที่มาทำงานร่วมกันจะทำให้เกิดเงินแปลว่าหุ้นส่วนสิรวมกัน จะหุ้นส่วนก็ได้แต่จำไว้นะกลับไปดูในพื้นดวงก่อนว่าทำหุ้นส่วนได้ไหมบางคนมีหุ้นส่วนบางคนมีเพื่อนร่วมงานไม่ได้แบบว่า หมายถึงว่าทำงานบริษัทนะครับ แต่ก่อนทำคนเดียวทีนี้มีพนักงานมาใหม่ร่วมกันทำงานปุ๊บก็ดีเงิน1คนหัวหาย2คนเพื่อนตายจำคำนี้ไว้นะครับ โอเคต่อไปดาวอาทิตย์นะครับเข้าสู่ราศีกุมวันที่13กุมภาพันธ์66เนี่ยใกล้วาเลนไทน์เนี่ยอาทิตย์เข้าสู่เดือนกุมเนี่ยเป็นประนะครับทุกครั้งเลยคือกุมภาพันธ์ทีไรดาวอาทิตย์ต้องเป็นประนะครับ ทีนี้มาจากเจ้าเรือนสุภะสุภะสาชะหมายถึงผู้ใหญ่ในสังคมนะครับทำไม มันบอกไม่ได้แต่ว่าเขาบอกว่า หรือประสบความสำเร็จเรื่องของการ connection หรือการพูดคุยสื่อสารใดๆแล้วเกิดความสำเร็จแปลว่าอะไรครับอันนี้คือลูกค้าก็ได้นะอันนี้คือ สาชะหมายถึงการติดต่อการพูดคุยหมายถึงดีลงานแล้วได้โอเคปะ นะครับแต่มันเป็นประค่อยเป็นค่อยไปไม่ได้แปลว่าครั้งเดียวเราจะได้นะครับพยายามพัฒนาตัวเองขึ้นเรื่อยๆนะครับครั้งแรกอาจจะยังไม่ผ่านนะครับแต่ครั้งที่2อาจจะดีขึ้นนะครับประมาณนี้เดี๋ยวรอดาวพุธเข้ามาจะดีขึ้นนะครับโอเค ดาวที่มีเดือนเดียวนะจบต่อไปดาวศุกร์นะครับดาวศุกร์มาจาก ไม่ใช่ขออภัยดาวศุกร์เข้าสู่ราศีมีนวันที่18กุมภาพันธ์66จากราศีกุมเข้าสู่ราศีมีนเนี่ยมันปังมากดาวศุกร์เป็น อุดเนี่ยแปลว่าสูงสุดในดวงชะตาทำให้เรามีวาสนามีบารมีเข้ามาแทนมากุมกระเดาประจำตัวมันเป็นคู่สับคู่โชคนะ แปลว่าเงินก้อนใหญ่พันธุแปลว่าคุณจะซื้อจะขายก็ได้นะที่ดินเนี่ยจะซื้อก็มีเงินก้อนโตไปซื้อไงถ้าขายก็แปลว่าขายแล้วได้เงินก้อนโตนะครับจำไว้นะดาวพฤหัสบดีกว่าจะมาอยู่ตำแหน่งนี้ต้องใช้เวลา12ปีปีนี้มันปังมากเรื่องของความมั่นคงของคู่ครองการมีแต่งงานอะไรประมาณนี้ครับเพราะดาวศุกร์แปลว่าการเงินและความรักมันอยู่ในเรือนพันธุแปลว่ามั่นคงแปลว่าเงินเยอะเงินมากอย่างเงี้ยครับความรักดีความรักเด่นความรักมั่นคงโอเคปะ อย่าทิ้งไปละ12ปีมีครั้งหนึ่งเพราะดาวพฤหัสบดีกำลังจะออกไปแล้วนะครับดาวศุกร์อยู่แค่เดือนเดียวเท่านั้น ดาวศุกร์ออกไปก่อนดาวพฤหัสบดีก็ยังอยู่เกษตรเหมือนเดิมสักพักหนึ่งพอเมษายนก็ย้ายอีกนะครับประมาณนี้นะดังนั้นเนี่ยเป็นจุดสุดท้ายแล้วนะเหลือดาวพุธจะขึ้นมาก็ดีดาวอาทิตย์เข้ามานี่ปังอีก มันมีปังหลายรอบนะไม่ใช่ปังรอบเดียวนะจ๊ะอันนี้คือปังรอบแรกเท่านั้นนะเหลืออีก2ดวงนะครับ ประมาณนี้ทีนี้ ดาวศุกร์มาจากเจ้าเรือนลาภะนี่ไงลาภะพันธุเนี่ยหมายถึง ได้โชคลาภจากบ้านได้โชคลาภจากกงสีหมายถึงว่าอาจจะมีการ ก็เรียกว่า สืบทอดต่อหรือจะเป็นลักษณะของการที่เอาบ้านไปขายแล้วได้เงินก้อนใหญ่อย่างเงี้ยก็ได้ครับประมาณนี้ แต่จงจำไว้ว่ามันมาจากเจ้าเรือนอริด้วยนะครับอริพันธุแปลว่าอะไรครับ แปลว่าขายบ้าน ก็คือวุ่นวายไหมต้องย้ายของออกต้องแบบรอกว่าลูกค้าจะมาซื้อนี่แหละก็คืออริหรือเป็นลักษณะของการกู้ยืมซื้อบ้านก็ได้ครับเพราะว่าลาภะแปลว่าได้ อริแปลว่าต้องเดือดร้อนวุ่นวาย พันธุแปลว่าบ้านก็ขอบ้านไงขอสินเชื่อเรื่องบ้าน ประมาณนี้นะครับไปดาวบ้านอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยก็จะผ่านโอเคไหมเพราะลาภะแปลว่าโชคลาภนะครับมีโชคลาภเรื่องการ เรื่องหนี้สินโอเคปะ นะครับประมาณนี้นะต่อไปคือจำนำจำนองได้หมดโอเคไหม แล้วแต่คุณอยากทำอะไรได้หมดนะครับแต่กลับไปดูในพื้นดวงก่อนนะว่าเราจะมีเกณฑ์พวกนี้หรือเปล่านะครับทีนี้ ดาวศุกร์จบต่อไปดาวพุธดวงสุดท้ายย้ายรอบ2วันที่22กุมภาพันธ์66เข้าสู่ราศีกุมเสิร์ชดาวพุธเสิร์ชระวังเรื่องของการไม่มีสติหลงลืมนะครับ ทีนี้ดาวพุธเข้าสู่ราศีกุม นี่ดาวที่เจอกับดาวพุธบอกแล้วว่าเดี๋ยวดาวพุธจะมาช่วยเป็นคู่เซ็นสัญญาในเรือนสาชะมันปังมากหมายความว่ามีเนี่ยผมว่านะเกณฑ์ที่แรงที่สุดคือวันที่22กุมภาพันธ์หมายถึงการจะซื้อจะขายจะได้เกี่ยวกับเรื่องของอสังหาทั้งหมดนะครับก็หมายถึงว่าต้องรอประมาณ22กุมภาพันธ์เพราะว่าดาวที่เป็นประมันไม่เข้มแข็งพอดาวพุธเข้ามาช่วยมันจึงจะดีขึ้นแต่ดาวพุธไม่ได้ตำแหน่งนะครับแต่ก็รวมพลังกันได้การเซ็นสัญญาเป็นคู่ที่ดีมากนะครับประมาณนี้ นี่ก็สามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ